สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาวันนี้ สิบแปดเดือนเจ็ดปีหกแปดนะครับผม งวดที่แล้วเนาะหนึ่ง งวดที่แล้วนี่ศูนย์สามเจ็ดนะ ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับผม ผมให้ศูนย์เนาะฟันศูนย์นะ ไม่มีศูนย์หนึ่งเลย เสียดายมากเลยทุกคนนะ ฟันถูกอยู่นะศูนย์หนึ่งไม่มี เข้าแค่ตัวเด่นเด่นศูนย์นะแล้วผมเน้นศูนย์หกนะก็ไปอยู่ข้างหน้านะไปอ่า ไปเข้าหกตัวนะ ไปอยู่ข้างหน้าเฉยเลย นะขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะ เด่นมาอยู่ฟันถูกอยู่ จอไม่จอไม่เข้าเนาะ มามาดูของวันนี้กันต่อนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็น หนึ่งนะหนึ่งกับสามมา วันนี้ได้หนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสามนะก็จะมีหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สามหกสามห้าสามเจ็ดนี่ออกไปแล้วเอาเป็นสามศูนย์นะ สามหกสามห้าแล้วก็สามศูนย์นะครับกันก็จะมี หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งแปดนะแล้วก็หนึ่งสี่นะเน้น ที่หนึ่งแล้วกันเนาะ เน้นที่หนึ่งนะวันที่สิบ แปด เดือนเจ็ดหกแปดนะ หนึ่งขอให้มีหนึ่งมา ก็จะมีหนึ่ง หก หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็สามหกนะครับ เป็นตัวเน้นนะ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามหกเนาะสำหรับลาวพัฒนาเลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวได้หนึ่งกับสามเนาะก็ขอให้มาละกัน เออผมผมผมได้หนึ่งสองสามนะแต่ว่าผมตัดเลขสองทิ้งนะ เลขสองนี่ผมไม่ได้เอามานะคงไม่มาสองนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับผม สามตัวก็หนึ่งหกห้า หนึ่งหกเก้าเนาะหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้านะครับผม อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมนะจบไปแล้วสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ของวันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด หกแปด นะก็ขอให้มีหนึ่งกับสามมาแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ